เอาละครับ ตอนนี้ก็มาหอดทงไห้ทงนาหอดหมองลงงัวให้เขาเจ้าเนาะครับเนาะ โอ้ น้ำไหลครับเนาะ เดินทางมาหอดแล้วก็สิ จัดแจงงัวลงเนาะวัน จะตั้งกล้องไว้ให้ เอฟ ซี แฟนครับ เบิ่งตรงนี้เลยนะครับเนาะ ฮะเบิ่งนำกันนะครับนะ วิธีการเอางัวลงเอาลงจังไดนะครับเนาะ ที่เราหลายๆคนก็เคยเคยเบิ่งแล้วนะครับเนาะเบิ่งไหมครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับเนาะการลงงัว มานะครับ โอ้ ตันจุดูอ่ะคลิปนี้จบไว้เช่นนี้ครับผม คอยเบิ่งคลิปถัดไปนะครับเนาะคลิปนี้จบไว้เช่นนี้ครับผมสวัสดีครับ